เขาจะเจาะน้ำบาดาลมาแล้วก็ใส่บ่อนะหนึ่งสองสามสี่บ่อก็ไล่มาเลย
ไม่ต้องตักน้ำอาบ
ทีนี้จากพื้นที่
ไม่ต้องไป
ยังไม่มีอะไรได้ก็ปลูกกล้วยไปก่อนก็รักษาน้ำเองสักพักผมว่าปีหน้านี่เนี่ยปีนี้ยังไม่ น่าจะ เขียวชอุ่มเลยนะ
เอาแต่ไม่มี
ก็ห้าคูณก็ได้สองพัน หนึ่งไร่ได้สองพันครับ ไอ้นี้ยังไม่เกี่ยวค่าปุ๋ยเท่าไหร่ยังไม่เกี่ยวค่าไถนา ค่ากบค่านั้นหมดไหม
ค่ารถเกี่ยวครับ
ค่ารถเกี่ยวก็หมดแล้ว
ไม่เหลือหรอกครับ
อ้าวนี่ครับเดี๋ยวทำไร่ ทำข้าว ทำไมเราถึงจนก็นี่ไงผมย่อให้เป็นหนึ่งตารางวาเนี่ยครับจะได้รู้ เอาไหม ผมมีหนึ่งตารางวาเหมือนกัน ถ้าหนึ่งตารางวาผมปลูกพริก ผมจะได้พริกกี่ต้นครับ พริกเนี่ยพริกบ้านเราเนี่ยได้สักกี่ต้นครับอ้าวสี่ต้น สี่ต้นผมใช้เวลาปลูกกี่เดือนครับได้เม็ดพริกกลับมา อ่าสองเดือนสี่ถึงสองเดือนนะ ผมจะได้พริกกี่กิโลครับ หลายเดือนเอง เอารอบแรกเนี่ยได้ประมาณถึงกิโลไหมครับรอบแรก
ถึงครับ
ถึงนี้ครึ่งกิโล
ได้สักกิโลนึงอยู่ครับ
อ่าแต่เอาตีสักครึ่งกิโลเอา
อยู่มันเยอะนะครับ
ครับครึ่งกิโลนี่กิโลเท่าไหร่ครับพริก
กิโลสามสิบครับผม
อ่าสามสิบบาทแปลว่าได้สิบห้าบาทเมื่อกี้ขายข้าวเปลือกได้กี่บาทครับ ห้าบาทอันนี้เท่าไหร่ครับ กี่เท่าครับสามเท่า แล้วใช้เวลาแค่สองเดือนครับถูกกว่า ต้องใช้ปุ๋ยใช้ไถคาดไหม ใช่ไหมปลูกพริกนี่ ต้องใส่ปุ๋ยนะแต่แพงกว่าต้นทุนนากับพริกเนี่ยไหนถูกกว่ากันต้นทุนมัน พริกถูกกว่าได้กำไรมากกว่า จริงไหมครับถัดไปพอถัดไปครับ นะถามว่าปลูกพริกระหว่างปลูกพริกกับปลูกข้าวอันไหนดีดีกว่ากันครับ อ่ะพริกดีกว่าอ่ะถัดไปเลยครับทีเดียวนะ ผมจะไปเร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งไร่เราปลูกพริกนะครับ หนึ่งไร่ปลูกพริกนะแล้วพริกเก็บได้กี่รอบครับ หกรอบ รอบละครึ่งกิโลครับ หกรอบ คำถาม แล้วทำไมไม่ปลูกพริกแทนข้าว ลองถัดไปเลย คำถามทำไมไม่ปลูกพริกครับ
นาต่ำปลูกไม่ได้ค่ะ
อ่านาต่ำปลูกไม่ได้ครับนาต่ำปลูกไม่ได้นะอะไรอีกครับ
ใช่ค่ะ แล้ว
เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีอะไรครับ
มีน้ำหน้าแล้งบอก
ถูก
ถามหน้าแล้ง
เหตุเดียวคือที่เราไม่ปลูกเพราะมันแล้ง เราแล้งอยู่สามร้อยวันครับแล้วที่เหลือห้าสิบกว่าวันนี่ก็คือหน้าฝน แล้วเหลือแล้งอยู่สามร้อยวันเราเลยปลูกอะไรไม่ได้ แค่นั้นเองครับ เพราะเราไม่มีน้ำถ้าผมให้น้ำมาสิบสองเดือนสิบ สิบสองวันสามร้อยหกสิบห้าวันเอาไหม
เอาสิครับป๋า
เออเอาไหมแค่นี้แหละ เอาถัดไปครับ เอานะตกลงถ้าผมเอาน้ำมาให้สิบสองเดือนเลยเอาใช่ไหม ปลูกข้าวอีกไหม
โอ้ ปลูกไม่ได้ครับ
<laughs> ปลูกข้าวอยู่นะ ยังจะปลูกข้าวอีกใช่ไหมปลูกไว้แค่
กิน
กินที่เหลือปลูกไว้ ปลูกข้าวอีกไหมไว้ขายเนี่ย อ่าปลูกอะไรครับ ถูกต้อง
มะเขือ
เออ คำถามใหม่ผมตั้งคำถามใหม่นะตกลงว่าเราว่าน้ำสำคัญที่สุดแล้วถ้าเอาน้ำมาได้ แปลว่ายอม ถูกไหม
ครับ
ถ้าผมเอาน้ำมาได้ให้ได้เนี่ยทั้งสิบสองเดือนแปลว่าเอา นี่คำถามที่หนึ่งนะแปลว่าเราเอาผมแล้ว ถือว่าน้ำสำคัญที่สุดแล้ว คำถามใหม่ ถ้าลงทุน ยอมไหม ใครไม่ยอมบ้าง
ต้องมีจ่ายแล้วครับสองเดือน
มีน้ำให้ตลอดครับแล้วจ่ายแค่สิบหมื่นแปดมีน้ำให้สิบสองเดือน มีน้ำให้ปลูกพริกปลูกเอ็กก็ปลูกไปเถอะทั้งปีสิบสองเดือนนะจ่ายแค่หมื่นแปดแล้วจ่ายแค่ทีเดียวนะไม่ต้องจ่ายเยอะกว่านี้จ่ายทีเดียวแล้วใช้ตลอดชาติเลยยันยุคหลานเลย หมื่นแปดครับ เอาไหม
เอา
เอา ใครบ้างไม่เอา เพราะฉะนั้นคำถามที่สองแปลว่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาทยอมจ่ายเพื่อเอาน้ำมา เดี๋ยวดูกันนะว่าผมคิดอะไร ถัดไปครับ ถ้ามีคนลงทุนให้ แล้วไม่เรียกร้องเงินคืนเหมือนธกส ถัดไป จ่ายให้สี่แสนกว่าบาท แล้วให้ฟรีด้วยเอาไหม เอาไหม
เอา
เอาครับ
เอา สี่แสนกว่าบาทนี้ถัดไป ให้เราลงทุนนะครับเขาเอามาให้สี่แสนแต่เราลงทุนแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาออกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือความเสี่ยงหรือโอกาสครับ แล้วเขาน้ำมาให้เขาลงทุนให้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาให้เราออกยี่สิบให้น้ำมาใช้ตลอดปีคุณว่าความเสี่ยงหรือโอกาสครับ
โอกาสครับ
โอกาส ใครว่าเสี่ยงครับ เดี๋ยวผมจะบอกไอ้หมื่นแปดไปทำอะไร หมื่นแปดนั่นคือไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละเดี๋ยวผมจะบอกว่าไปทำอะไรลงทุนอะไร อ่ะถัดไปครับมันคือโอกาสนะเมื่อกี้จำได้ไหมขี้ควายอ่ะ นั่นแหละขี้ควายอ่ะอยู่ที่เราจะมองว่ามันเป็นขี้ควายไปทำปุ๋ยหรือมันเหม็นแค่นั้นเอง แต่ถ้าเรามองว่าเป็นโอกาสเนี่ยใช่เลยครับ ถ้าได้น้ำตลอดปีจะเอาไปทำอะไรครับ หลวงออกให้แปดสิบเราออกยี่สิบแล้วได้น้ำตลอดปีครับ จะเอาไปทำอะไรครับ
ปลูกพริก
แตงโมลอยฟ้าครับ
เออฮะ
แตงโมลอยฟ้าครับ
ปลูกถั่ว ปลูกอะไรอีกครับ
ปลูกทุกอย่าง
ทุกแนวสิบสองปีมีเงินเข้าไหมที่สิบสองเดือนมีเงินเข้าไหมครับ
มีครับ
มีตลอดปี
ถ้าเราปลูกของมันต้องมี
ต้องมีครับ เพราะนั้นมันเสี่ยงด้วยโอกาสครับ
โอกาส
โอกาสครับ
ครับ
คุ้มไหมลงทุนคุ้มไหมนี่
คุ้ม
อ่าถัดไปครับ ปลูกพริกสิบสองเดือนคืนทุนเมื่อไหร่ครับ คืนทุนตั้งแต่สองเดือนแรกแล้วแหละ ปลูกเสร็จเก็บนั่นแหละคือคืนทุนทันทีแล้วกำไรด้วยถูกต้องไหม ปลูกพริกอะครับมันก็คืนทุนตั้งแต่สองเดือนแล้วเหรอครับ ไม่คืนได้ไงทั้งกินทั้งขายอะ แล้วขายยากไหมครับพริก
แต่ง่ายครับ
ขายง่าย
ขายง่ายปลูกข้าวแล้วขายให้หมู่บ้านเราใครซื้อเราไหม
ไม่ยาก
ไม่ซื้อ แต่ถ้าปลูกพริกมีคนซื้อปลูกมะละกอมีคนซื้อไหมครับ
มี
ปลูกหน่อไม้มีคนซื้อไหมครับ
มีครับ
ปลูกมะเขือมีคนซื้อไหมครับ
ไม่มีครับ
อ้าวไม่เหลือครับ เห็นไหมนะ ถ้าปลูกอย่างนี้คืนทุนไปในสองเดือนบางทีผักสี่สิบห้าวันก็ได้ครับ ที่เราไม่ทำเพราะเราขาดน้ำอันที่สองคือเรามองว่าเป็นความเสี่ยงทำอะไรก็มองเป็นเสี่ยงหมดไม่ได้มองเป็นโอกาสมันเลยมีปัญหาครับอ่าคราวนี้ถัดไป คราวถัดไป ที่ผมจะพูดว่าหมื่นแปดเอามาทำอะไรแต่ที่นี่น่าจะไม่ถึงอยู่แล้วครับ แต่ผมคำนวณให้สูงสุดที่ผมไปบรรยายทั่วไปอ่ะ ที่เขาลงทุนมากที่สุดคือการเจาะบ่อบาดาลครับ ผมตีราคาเจาะบ่อบาดาลนู่นทางภาคอีสานไกลๆอ่ะแถวโคราชนั่นเป็นทรายครับมันต้องมีดินสไลด์ด้วยอะไรด้วยต้องเจาะบ่อลึกต้องมีการทรุดอะไรด้วย มันก็เลยทำให้ต้นทุนค่าเจาะบ่อมันแพง ผมคำนวณอยู่ประมาณสักเจ็ดหมื่นบาทของเราไม่น่าถึงหรอกสองหมื่นกว่า ระบบตัวนี้เป็นระบบที่ของงบประมาณจากกระทรวงพลังงานเขาจะให้รวมตัวกันเจ็ดคนครับ แต่คุณต้องมีบ่อบาดาลขนาดหกนิ้ว แล้วพร้อมใบอนุญาตให้เรียบร้อย แปลว่าผมเอาเจ็ดหารเฉลี่ยครับ เจ็ดหารเฉลี่ยมันเหลือคนเท่าไหร่ครับ คนละหนึ่งหมื่นบาทครับ แต่ของเราถ้ามันไม่ถึงมันเจาะบ่ออยู่แค่สองหมื่นบาทมันก็เอาเจ็ดหารตกเท่าไหร่ครับ สามพันครับ คุ้มไหมสามพันแล้วได้น้ำมาตลอดปี อ่าคุ้มครับซื้อหวยงวดเดียวก็หมดแล้ว กินเหล้าสามขวดก็หมดแล้วนะครับ แต่อันนี้ นี่ผมตีไว้นะหมื่นหนึ่งนะ ค่าเจาะบ่อครับกับพร้อมใบอนุญาตให้เรียบร้อยแต่ที่นี่เราอาจจะถูกกว่าเยอะแยะไปหาใครเจาะก็ได้หาใบอนุญาตได้ด้วย อาจจะเหลือแค่สามพันครับต้นทุน ที่จะลงทุนค่าถัดไป คำถามมีไปหลายที่มักจะถามผมว่าอาจารย์ครับแล้วถ้าเจาะบ่อแล้วมันไม่ได้อะ มันคือความ มันคือความผิดพลาดของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการลงทุนนะ ที่ไม่ได้กองทุนมานะเราไปของงบใช่ไหมครับแล้วเกิดเขาไม่อนุมัติงบไม่มีหรืออะไรนู่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ความเสี่ยงหรือเป็นความโอกาส ผมบอกว่ามันคือโอกาส ไม่ได้ความเสี่ยง เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เมื่อกี้ค่าจอเนี่ยแหละครับคนละหมื่น ถัดไปดูนะครับมันจะเสี่ยงหรือโอกาส ได้บ่อมาแล้วใช่ไหม ได้บ่อมาแล้วใช่ไหมมีน้ำแล้วนะ ทำไมครับผมก็ให้การยื่นของงบประมาณตัวงวดนี้นะยื่นไปถึงปีหกสี่ครับยื่นไปเรื่อยๆปีหนึ่งเปิดสองครั้ง ปีนี้ชุดนี้ไม่ได้งวดถัดไปยื่นงวดถัดไปวันหนึ่งก็ได้ แต่เขาให้โอกาสปีหกสี่ถึงปีหกสี่แปลว่ายื่นหลายๆรอบ ไม่ต้องกลัว ถัดไปนี่คือความเสี่ยงไหมไม่เสี่ยงครับ หลังจากนั้นถ้าสมมติว่าเขาไม่ให้มาเลย ก็ไปซื้อระบบโซลาร์เซลล์มาติดเองเลยครับลงทุนอยู่แค่ประมาณหมื่นห้าหมื่นบาทเอาแบบง่ายๆก่อนแค่ห้าหมื่นบาทนะติดโซลาร์เซลล์ไป เฉลี่ยก็อยู่ที่เอาเจ็ดหาร สมมติบ่อไม่ได้แบบเขาให้มานะมันมีบ่อแล้วซื้อโซลาร์เซลล์มาใส่เฉลี่ยก็ตกลงคนละแปดพัน เมื่อกี้ค่าค่าบ่อเหลืออยู่แค่สามพัน แล้วค่าซื้อระบบโซลาร์เซลล์มาคนละแปดพันตกเฉลี่ยคนละเท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเท่านั้นเองลงทุนแล้วได้น้ำสิบสองเดือนคุ้มไหม คุ้มไหมครับ แล้วมันเสี่ยงไหมล่ะ ตอนนี้ตรงนี้ถ้าตรงนี้เราเหลือ สามพัน นะ บวกกับ แปดพัน นะซื้อโซลาร์เซลล์มาติดเองนะระบบของเราเองเหลือจะหมื่นหนึ่งหมื่นพันบาทแต่มีน้ำได้สิบสองเดือนคุ้มไหมครับ คุ้มแล้ว แถม ปีถัดไปยื่นขอไปเรื่อยๆถ้ามันได้มาโอ้ยิ่งคุ้มหนักกว่าเดิม คุ้มหนักกว่าเดิม อ่ะถัดไปครับ มีน้ำ ปลูกพริกทั้งปีคุ้มไหมครับ คุ้มไหม อ่ะถัดไปเลยครับ นี่คือตัวถังที่เราจะได้ ระบบที่เขาจะให้สี่แสนกว่าบาทนี่คือระบบนี้ครับ นี่คือระบบนี้ที่ให้ มีแผงโซลาร์เซลล์ มี ถังใหญ่ มี submerse ให้ขนาดสองแรงขนาดใหญ่นะครับดูดให้ถึงส่งเต็มถังนี้ครับแล้วก็ไปต่อมีท่อ main ให้ไปอีกครับหนึ่งกิโลเมตรเพื่อไปเชื่อมอีกหกคนในกลุ่มเจ็ดคนเชื่อมไปเจ็ดไปหกคนครับเพื่อที่จะเอาน้ำส่งไปหกคนครับ ดีไหมอะไรที่ดีผมก็ต้องให้
ข้างๆทำ
หรือจะถามว่า ตัวแทนของสีสุขนะ
ข้างๆเขาก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา
แต่ผมก็สงสัยว่ามันเป็น
นะครับใช้แผงอยู่แปดแผง
อะไรนะคือเหมือนอาจารย์มาในนามของอะไรยังไงใช่ไหมผมเป็นอาจารย์
นะแปดแผง
ไม่มาในนามมหาลัยครับมาในนามมหา
ธุรกิจหรืออะไร นามมหาลัยมาช่วยเฉยๆอย่างนี้
ช่วยเฉย
อ๋อครับ
ผมเป็นกรรมการโครงการก่อสร้างโครงการนี้หลายที่เลยนะ แอนสีสุขด้วยผมไปด้วย เป็นกรรมการด้วยแล้วก็ตรวจรับทำทีวาด้วย
ผมมาได้จุดเดียวก็เลยก็เลยไปล้อของศรีสุขอะครับ ไปไปล้อไปคือประสานศรีสุขเลยแบบเป็น
อ๋อ
คือผมไม่รู้เรื่องมาก่อนไงก็เลยวิ่งไปประสานเอกสารทุกอย่างมาเลย ก็ได้ ที โอ อาร์ จากเขามาได้แบบจากเขามาได้ทุกอย่างได้มาจากเขาหมดเลยครับ
เรื่องนี้พี่ต้องสรุปรายงาน ไปเอาของสีสุขมาก็ได้สรุปรายงาน
ถ้าของอาจารย์มีแล้วก็อาจารย์ดีกว่าบางทีก็
เออขี้เกียจไกล
เนี่ยเขาเลี้ยงปลาครับบ่อบ่อหนึ่งนี่ก็ใช้ได้ครับ ปลาออร์แกนิก
เนี่ยถ้าเราเติมน้ำใส่บ่อไว้เนี่ยสบาย
ครับ ก็เขาจะเจาะน้ำบาดาลมาแล้วก็ใส่บ่อนะหนึ่งสองสามสี่บ่อก็ไล่ไปเลย
ได้เลย ไม่ต้องตักน้ำ
ไม่ต้องเจาะ
เต็ม เต็มบ่อ
อันนี้จากพื้นที่ ยังไม่มีอะไรได้ก็ปลูกกล้วยไปก่อนกล้วยภาษาหน้าดินสักพักผมว่าปีหน้านี่เนี่ยปีนี้ยังไม่ น่าจะเขียวชอุ่มแล้วแหละ
ผมซื้อของเขาอยู่แต่ไม่มีเพราะว่าจะลงทุนทำเองอ่ะ
เนี่ยน้ำสูบทุกที่เลย
ลงทุนทำเองแปดแผงนี่ก็ไม่ไม่หนักนะครับ อยู่ประมาณตีไปแล้วก็ เกือบแสนได้
เกือบแสนอ่ะ
เกือบแสนหนึ่งนะก็คือทั้งหมดนะทั้งแผงทั้ง
ถ้าลงทุนเองนะเกือบแสนนะ
ครับผมว่าจะลงทุนเองนะเพราะว่าผม
ปั๊มทั้งระบบ
แสนหนึ่งเลยพี่ลงทุนไปเลย
ขี้เกียจไปรบกวน
เออ
ครับเพราะผมเลี้ยงปลาแล้วไม่มีน้ำเลี้ยงปลาเลย
จอดเลยเอาโซลาร์เซลล์ใส่เลยเดี๋ยวเอายี่ห้อดีๆใส่ให้ระบบ
ใช่ครับเป็นน้ำอ้อยดี
เอ่อบ่อบาดาลรู้จักกันอยู่
เขาก็ใช้โดรนถ่ายมุมสูง